เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม เป็นยังไงเมื่อคืนนี่พี่น้องลาวพัฒนาโชคหมานกันบ่เนาะ พี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานกะดีใจนำ FC ท่านใดง่ายเงียบกะมือวันศุกร์เอาไหมพี่น้อง มือวันศุกร์ที่เก่าเอาไหมแก่เมื่อไหมพี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่มันออก827เนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่ออก827ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่827ล่างก็คือ08บ่เข้าดอกพี่น้องเลขจับคู่แต่เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่ เลขวิ่งเข้าศูนย์ตัวเน้นอยู่ เน้นที่ศูนย์เลขออก08เนาะพี่น้องโอ้บ่เข้าไปมาถึงฟัง มีแค่061ไปเน้น05กับ14คน บ่เข้าพี่น้องเอาไหม แก่มือใหม่แต่ว่าเลขวิ่งเข้าอยู่ จับคู่บ่เข้า วันศุกร์ที่เก่า68 8 9 3 4 5เลขเว้น วิ่งบน ล่าง 8 9เน้นที่8เน้น8ได้พี่น้องเด้อ เมื่อคืนเนี่ยก็เน้นที่0กับเขาตัวเน้นอยู่93 94 95 83 84 85ส่วนเลข3ตัวนะพี่น้อง2 8 4 8 8 5ติด8อย่างเดียว8จังใดก็มา ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเน้นติด8 8 4 8 5พี่น้องระวัง8 3นี่ได้ ให้ว่าเน้นแต่ติด8นะพี่น้อง เน้นแต่ติด8อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ วันศุกร์ที่9พฤษภานี่ เลขวิ่นนี่ก็มานับกันได้8กับ9นี่8 9 3 4 5ให้วิ่ง8กับ9เน้นที่8ส่วนหลักเก้านี่เป็นตัวร่อง93 94 95นี่ ให้เน้นติด8นะพี่น้อง83นี่ก็เป็นตัวร่องตัวเน้นนี่ก็คือ84กับ85นี่แหละพี่น้อง ส่วน3ตัวนี่ก็2 8 4 8 8 5ได้พี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดเขาก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเขาก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอา วันศุกร์ที่เก่าเนี่ยขอให้โชคหมานสุผู้สุคน เฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม